สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดผู้ติดตาม follower TikTok กันนะครับผมโดยเว็บ KMM-TH นะครับ สำหรับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับก็ให้เพื่อนๆจิ้มเข้าไปในลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆจะ search หาคำว่า KMM-TH ก็ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็ให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครสมาชิกนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลนะครับอ่านามสกุลรหัสผ่านนะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างเนี่ยนะครับผมหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วมาเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะเมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะฮะมองมาที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนนะครับก็จะเห็นเป็นแท็บเมนูต่างๆอยู่นะครับรวมอยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินประวัติการสั่งซื้อติดต่อแอดมินนะครับก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม มองมาที่ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับปุ่มเปลี่ยนค่าเงินปุ่มตั้งค่าบัญชีแล้วก็ ยอดเงินในช่องเขียวๆนะครับสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกก็อาจจะยังไม่มีกันนะครับผม เดี๋ยวเราแวะมาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆจะกดที่ยอดเงินด้านบนเลยก็ได้นะครับหรือจะมากดที่เติมเงินด้านข้างก็ได้นะโดยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับในการเลือกเติมนะครับผมช่องทางอ่าแรกก็จะเป็น คิว อาร์ Code นะครับสำหรับทุกธนาคารเลยต่อมาจะเป็นแอปธนาคารแนบสลิปนะครับ Chuplay อังเปา Wallet Cryptocurrency นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถนำคริปโตนะครับจะบิตคอยน์หรือ Ethereum นะครับก็สามารถนำมาใช้งานเว็บไซต์กันได้นะครับ โดยในแต่ละช่องทางนะครับก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันด้วยนะเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับ สำหรับการเติมเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับเพื่อนผมจะเลือกเป็น คิว อาร์ Code แล้วกันนะฮะเป็นช่องทางที่ง่ายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆมาใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับ กดเติมเงิน คิว อาร์ Code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับง่ายมากๆเลยมองมาที่ด้านขวานะครับก็จะเห็นเป็นประวัติการเติมเงินเป็นตารางอยู่ด้านนี้นะครับผมแล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผมมาเลือกที่ TikTok ด้านบนนะครับมาเลือกที่หมวดหมู่นะครับแล้วก็หาคำว่าเพิ่มผู้ติดตามนะครับ มาด้านล่างนะครับบริการนะครับก็จะมีอ่า rate ราคานะครับแล้วก็รายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะครับผมเพื่อนๆลองอ่านและเลือกกันได้เลยนะครับผม มาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์ของโปรไฟล์นะครับที่บน TikTok นะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือ follower นะครับ ก็มาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยนะครับผมส่วนปริมาณนะครับก็คือจำนวนยอดผู้ติดตาม follower ที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มนะครับอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับผมโดยมีขั้นต่ำอยู่ที่ห้าสิบนะครับสูงสุดอยู่ที่หนึ่งล้านเลยนะครับกลายเป็นเพื่อนเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์นะครับในตอนนี้ที่หน้าโปรไฟล์มียอดผู้ติดตามหรือ follower อยู่ที่สิบสามคนนะครับกลายเป็นเพื่อนเข้ามา copy ลิงก์โปรไฟล์นะครับ นำมาวางที่ช่องลิงก์ ใส่ปริมาณเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยแล้วกันนะครับผม เมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะครับก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับ แล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดสั่งซื้อเลยนะครับเมื่อเพื่อนๆกดสั่งซื้อแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะถ้าหากเพื่อนๆนะครับอยากจะเช็คสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆก็คลิกที่นี่ได้เลยนะครับผมออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปนะครับก็จะขึ้นมานะครับผมทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็น สถานะออเดอร์นะครับขึ้นว่ารอรอดำเนินการนะครับในช่องส้มๆตรงนี้นะครับผม ทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์นั่นเองครับผมตรงกลางก็จะเป็นรายละเอียดที่เรากรอกกันไปนะฮะ หรือถ้าหากเพื่อนๆต้องการจะดูประวัติทั้งหมดนะครับที่ผ่านมาก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับผมในหน้านี้นะครับทางเว็บไซต์ก็จะโชว์ประวัติการกดออเดอร์ที่เราผ่านมาทั้งหมดของเราเลยนะครับแล้วถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์นะครับก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้นะครับเพื่อนๆกดเข้ามาที่หน้าแรกหรือหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับผมมากดที่ติดต่อแอดมินนะครับทางด้านขวาก็จะพบช่องทางการติดต่อแอดมินนะครับ ก็หากพบปัญหานะครับอย่างเช่นกดออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยนะครับหรือจะเป็นบริการเป็นการใช้งานเว็บไซต์นะครับอื่นๆนะครับก็สามารถเข้ามาแจ้งกันได้เลยนะครับผมและถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ KMM-TH นะครับก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะเพื่อนๆมากดที่แนะนำเพื่อนนะครับทางด้านซ้ายมือมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะฮะแล้วเมื่อเรากดออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูที่หน้าโปรไฟล์กันดีกว่านะครับในตอนนี้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับมียอดผู้ติดตามหรือ follower อยู่ที่สิบสามคนนะครับเดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับเรากดกันไปที่หนึ่งร้อยคนนะครับ อ่าเพิ่มขึ้นมาแล้วนะเพื่อนๆโอ้ใช้เวลากันแป๊บเดียวนะครับก็เพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้าคนนะครับผมเพื่อนๆโอ้ใช้เวลากันแป๊บเดียวนะครับแล้วก็จะมียอดเกินมาด้วยนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับผมใจดีมากๆเลยนะฮะและในวันนี้ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ KMM-TH ไปด้วยนะครับเพื่อนๆแต่เพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะก็อย่าลืมเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันนะครับเพื่อนๆในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ